เรื่องกรณีของผู้ชายคนหนึ่งตอนแรกที่เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะคุยกับพี่ป๋องกำพลทองพลับ
ใช่ใช่ Ghost Talk อะนะ
โดยบอกว่าตอนแรกเห็นภาพเปิดภาพนิ่งเขาขึ้นมาก่อนโค้งต่างๆที่เขาขับรถผ่านไม่ได้ว่านะแต่บางคนบอกเฮ้ยจริงหรือเปล่าเพราะว่าเจ้าตัวลงใน Facebook บอกว่าขับรถไปแล้วมองไปข้างทาง
อืม
คุณผู้ชมดูภาพที่เขาลงใน Facebook ก่อนนะฮะข้างทางเนี่ยเขาเจออะไร
นี่ค่ะ
นี่ฮะ และยังไงต่อนะป้าย
คือไอ้ภาพนี้พอลงมาแล้วคนก็บอกว่าแล้วเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยจะไปเชื่อได้ยังไงเพราะเงาแบบนี้มันเป็นไปไม่ได้หรอกมันเหมือนเงาตัดต่อขึ้นมามากกว่า
เดี๋ยวต้องบอกก่อนว่าเขาทำภาพประกอบแต่ชีวิตเนี่ยเขาเจอจริง
เออ ค่ะ
นอกจากภาพประกอบอันนี้แล้วเขาบอกว่ามันมีคนเหมือนกระโดดวุบเข้าไปข้างทาง
ใช่ค่ะ
ที่หลอนหนักอยู่ๆขณะที่เขากำลังเปิดเพลงฟังและขับไปบนถนนภาพประกอบอีกอันหนึ่งเขาบอกเจอใครก็ไม่รู้เนี่ยนะฮะเหมือนกับยืนอยู่ข้างทาง
นี่
นี่ ซึ่งเรื่องราวนี้แหละเขาบอกอุ้ยคนเรามันจะเจอผีขนาดนี้เลยเหรอวันนี้เราไปเจอเจ้าตัว
คุณศิวกรค่ะ
แกว่ายังไงแกไปเจอถนนเส้นไหนเนี่ย
เรื่องทั้งหมดเป็นเรื่องจริงนะคะไม่ได้หลอกเลยค่ะตอนนั้นเนี่ยเขาไปล่องแพกับเพื่อนๆที่จังหวัดชุมพรแล้วตอนที่เดินทางเข้าไปจริงๆจะเข้าที่พักซึ่งตอนแรกเนี่ยเขาเปิด
เรื่องจริงเลยเหรอ
GPS มันเป็นเส้นทางหนึ่งก่อนใช้เวลาประมาณสักชั่วโมงกว่าสักพักหนึ่งขับไปจนถึงทางแบบนี้ค่ะอยู่ดีๆ GPS อ่ะมันก็เปลี่ยนเส้นทางให้ใหม่และบอกว่าให้ไปอีกทางหนึ่งซึ่งใช้เวลาน้อยกว่าประมาณ40 นาที
เหมือนหนังผีเลย อ่ะแล้วยังไงต่อ
เขาก็ บอกว่ามันเหมือนกับเรื่องผีเสร็จปุ๊บก็เลยตกลงกับเพื่อนที่นั่งไปในรถบอกเฮ้ยเอาไงดีวะเพราะว่าไอ้ทางที่ใช้เวลาน้อยกว่าเนี่ยมันเป็นทางขึ้นเขาเพื่อนทั้งคันรถก็เลยคิดว่ามันจะได้ถึงเร็วกว่าสุดท้ายทั้งหมดนะคะก็เลยตัดสินใจใช้เส้นทางที่คิดว่าเป็นทางลัดหลังจากนั้นคุณผู้ชมคะคือกล้องวงจรปิดไอ้กล้องหน้ารถเนี่ยมันบันทึกภาพอะไรไม่ได้นะ
แต่เพื่อนก็เห็นเหรอ เขาเห็น
เพื่อนเขาเห็นเพราะเขาเนี่ยเป็นคนที่ขับแล้วเพื่อนที่นั่งมาด้วยจังหวะนั้นเขาบอกว่าเขาเห็นหลายรอบมากเลยพอดูไอ้ GPS บอกไปทางลัดรอบแรกเขาเห็นผู้ชายยืนอยู่กลางถนนแต่เขารู้แล้วไม่ใช่ผู้ชายหลังจากนั้นสักพักหนึ่งเนี่ยเขาก็เลยตัดสินใจเหมือนก็จะขับชนแล้วเงานั้นก็วุบหายเข้าป่าข้างทางไปเสร็จปุ๊บ ไปเจอด่านทหารใจชื้นแล้วนะคะว่าอีกแป๊บหนึ่งมันก็คงจะถึงที่พักตอนนั้นก็ถามทางทหารว่าไอ้ทางเนี้ยมันไปได้ใช่ไหมเจ้าหน้าที่บอกไปได้ขับขึ้นไปเลยเดี๋ยวก็ไปถึง